สวัสดีครับ ผมนาย Natthawut Maprang นะครับ วันนี้จะมาพูดในเรื่องภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์หรือภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับ เป็น หนึ่งในแผนการฟื้นฟูท่องเที่ยวของประเทศไทย โดยภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์อยู่ในระยะแรกหรือระยะที่ 1 ของการ เป็นเปิดประเทศใน 120 วันนะครับ โดยกำหนดให้ภูเก็ตเป็นพื้นที่นำร่องหรือกระบะทรายกันเจ็บของประเทศไทย ทดลองเปิดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติสามารถเดินทางเข้าภูเก็ตและสามารถท่องเที่ยวได้โดยไม่ต้องกักตัวก่อนได้รับอนุญาตให้เดินทางไปยังพื้นที่อื่นๆ ในไทยหลังครบ 14 วันหากตรวจไม่พบเชื้อโควิด-19 กว่าจะมาถึงภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับ อาจจะบอกได้ว่าความจริงแล้วที่มาของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ ไม่ได้มาจากภาครัฐบาลแต่อย่างใดแต่เกิดความพยายามของเอกชนภายในเกาะภูเก็ต เนื่องด้วยรายได้กว่า 94% ของจังหวัดภูเก็ตเป็นรายได้จากการท่องเที่ยวทำให้ หลังเข้าสู่โควิด-19 ภูเก็ตได้รับผลกระทบอย่างหนัก ทำให้ทั่วทั้งเกาะภูเก็ตประสบปัญหา ทางด้านรายได้ โดยรายงานจากฝ่ายวิจัยและบัณฑิตศึกษา คณะการบริการและการท่องเที่ยวมหาวิทยาลัย สงขลานครินทร์ วิทยาลัยเขตภูเก็ตที่เปิดเผยออกมาตั้งแต่เดือนกุมภาระบุว่าภูเก็ตกำลังเข้าสู่ภาวะวิกฤตฉับพลันจากรายได้ต่อหัวที่ลดต่ำลงอย่างรวดเร็ว โดยรายได้ต่อหัวของประชากรภูเก็ตในเดือนกุมภาถึงเดือนกันยานั้น ลดลงเหลือเพียง 1,984 บาทต่อเดือน หรือต่ำกว่าเส้นความยากจนของประเทศ ที่ราว 3,444 บาทต่อเดือน ผู้ประกอบการท่องเที่ยวภูเก็ตจึงมีความพยายามอย่างหนักที่จะริเริ่มโครงการที่เรียกว่า ภูเก็ต First October หรือ โครงการเปิดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในภูเก็ตโดยไม่ต้องกักตัว เพื่อเสนอให้กับภาครัฐ แล้วก็สร้างแรงจูงใจได้อย่างไรนะครับ นาย ปิยพงษ์ชูวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ยืนยันว่าการเผยแพร่ระบาดของโควิดในส่วนอื่นของประเทศไทยยังไม่มีผลกระทบต่อภูเก็ต การควบคุมติดเชื้อยัง อยู่ในระดับที่ยังไม่เข้าขีดอันตรายนะครับ มีติดเชื้อ 3 รายบ้าง 10 รายบ้างต่อวัน แต่มันไม่ถึงกับแตะตัวเลข 90 รายต่อสัปดาห์ ตามขีดเฝ้าระวังกัน พวกเราดูแลกันเป็นอย่างดีนะครับ อันนี้ก็ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ